งานใต้นะ
สวัสดีครับวันนี้เอาแท็กขึ้นรถจากขี้ตมครับผมอ่ะ
นี่
ถ่ายไปเลย
ได้ขนาดว่า
นี่แหละ
ไปไป แต่ว่าขัดคนกันนะเนี่ยมันขาดทางปลาหมด
โอ้ยมีแต่ผู้หน่อยของนั่น
เดี๋ยว
เอา
เอายิงไปไป
เอาตึง
ไป
ไป ไปพุดมาที่เนี่ย
ลากหัวลงไปน้ำ
ไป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 ลากไป ลากไป เดี๋ยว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 ไปไปไป ไปไปไป ลากไปเลยลากไปเลย โอ้ยยากยากไม่เอา ลากไปหรอก พอพอพอ มาไปที่ไหลครับเพื่อน มาขุด ลงจากรถครับไปใกล้รถแบบนี้เนี่ย
ช่วงไหน
ไม่ได้ติดเครื่องอะเด็ก ผมยาก
ก็บายอย่างนี้แหละ
มานั่งที่มานั่งเถียมานั่งเถีย
ก็จับครับ
หมอเพียมานั่งที่ไหน
ครับ ฮะยังไม่ได้นะหลังที่ก็ ก็บายอย่างรอครับ
ขอกล้องมาบัง เดี๋ยว ไม้ปืน
จะยกไหนเขาไม่คงนี่
จะเห็นดูหลายรถไถไม่คิดรถไถเลยง่ายเลย
พอแล้วพอแล้ว เอาไว้หันละ
โอ้โหแบบเกียร์กินผมเนี่ยนะแหลม
มาที่แหละ อยู่บ้านเรามีอย่างเงี้ย
เกียร์กินตัวมีห้ามั้ง
เอาอย่าง โอ้คันแขน
บอคุณเช็ดมั้ย
วางเงินนะถึงกระเป๋านะ
อันนั้นไฟเขียดนะอันนี้ไฟกบนะ
ไฟผม
เออไฟเขียดอันนี้ไฟกบ
เข้าไหม ไฟมันเกี้ยวเปื้อนหมดเลย
เพื่อนบ่ว่าหรอกว่ามันปลอดภัย
เออ
แย่ก็มันสูงหลงว่า
ถูกเอา
เลี้ยงมาได้บางไหลแล้ว
โอ้ยหน้าหลุนรอ
คือผมบ่
อยู่ในถ้ำเนาะ อยู่ในถ้ำนี่
คือผมบอกแล้วนะ
เห็นหน้ากันจังมือติ
โอ้โห ว่าเห็นมันรอ เนาะ
เตรียมบอลครับผม
ผู้ดีอะ
โอ้นั่นอยู่โรงแรมเนาะ
โอ้นี่ตีเหล็กนี่จะหักนะ
คือบอกเคียบบอกเคียบบอกไปใส่เคีย
นอนโรงเรียนวะ
ขั้นหอดอายุต่อไปว่ามันนี่ก่อนนะ
เอาเหล็กอันนี้เหล็กตั้งไว้ให้ดี
บังกูบังกู
นั่นน่ะพวก
กู
พ่อสิเนี่ย
สนุกคุณบ่
กู
ใช่แล้วเหล็กตั้งไว้ให้ดี
บัง
จำได้บ่ตอน
กว่า
โอ้บ่ตายกูไหม
ทุกไปก็ไปล่ำมวยเลยเคียบ มึงมามีประโยชน์นะพูดอะไรนะ
ตัวหาวิธี
เหล็กป้องไว้ที่หูนี้
ถ่ายคลิปไปซื้อ
นี่เป็นว่าแล้วจำไอ้ของเลย
เด็กกัน
ที่พ่อขยายของเลยหัวของ
ดักเข้าใส่ปาก
เฮ็ดจังไดก็ได้
ใส่เหล็กตันเลย
โอ้กินนั่งมาเด้อ
ป้องไว้
หัวมือ
กำลังซื้อแมว
ค่อยของให้
เจ็บ
ค่อยหลวม
นี่เป็นแบบไหน
น้ำนานะ
เป็นแบบไหน
ตัวเดินเด้อ
นี่เป็น ที่
ที่หุ่นก็อันนี้ก็ที่หุ่น
วันนี้มันที่เดียวนี่
ยืนบนสั้น
บอกว่าเจาะ
เงี้ยว
บอกว่า มึงไปเอา
มึงไปเบิ่งคลิปมึงไง
ไอ้
นี่นะมันที่หัก
คลิปที่มึงถ่ายเบิ่งได้
มันออกที่มันจะของง่ายแล้วเนาะ
มันที่ดันเข้า
กูสิจับคุยเหี่ยวจังได๋ล่ะบัดนี้
โอ้ตาย
อันนี้มึง
กาพอไทย
น้ำบักน้องมึงอะน้องมึง
ให้ลูกเคยจับให้ทีละ
น้องมึงอะ
เอาวางไว้
ไม่แน่บ่
เปิดแฟลชเบิ่งดู
แนบดีเด้
เหยียบโทรศัพท์เขาดิ
แนบหามัน
บ่เยอะ
ตามุน
บางๆเอาไปไปแล้ว
ลูกสองนะมึงลูก
กูเป็นเต็มตีนบอกกอกเด้อ
เนี่ยแม่มันใส่หม่องนี่ว่าหม่องน้ำล้างมือเนี่ยมัน
ไปเอาไปไหน
เออไม่ใช่นะเขาเอาไปยิง เห็นว่าที่ตามทางไว้
เออเล็ก เทียบกับว่าไหน
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่
เขามาให้เนาะ
ที่ใช่หรอ
อืม
เชื่อเรา
โแม่น
บ้านเขา
แอมไอ้กูถามหา
จะตามหาอย่างไรหมด
กันสวิงนะ
เดี๋ยวทำไมไม่เป็นนะ
นี่
แอมเลิศบอก
ยังไม่ละลาย
บ่
เฮ้ยสูบไป
อยากอีตบได้5 นาทีแล้ว
แม่มันเคยสูบมั้ย
บ่
มีบ่
บอกผมไม่ซื้อมา
บอกยี่สิบวะ
แกนเข้ม
เฮ้ยเพื่อน
เย้จะถูกไหม นี่
จะสูบเบิร์ดแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยมึงเลยบอกไปจบมึงเลยสดให้ของเบิ่งเตี๋ย
เดี๋ยว
นี่เอายาเส้นพันก่อนนะ
บอกให้ไอ้ปืน
เอาเบอร์19จะเบอร์
เออนี่ไง คอแดง
เดี๋ยวมึงเอาเสียบข้างหลังกันนะ
ออมไปตักน้ำมาในทางไปหาเอาน้ำอยู่รถนี้ละ
นั่นแหละแหนม
ไป
ให้เทืองน่ะให้หม่องรถมอเตอร์ไซค์จอด
พ่อยังไหมบ่สูบกับพ่อยังไหมบ่ไงแล้วถั่วแก่ไหมจะค่อยสูบมันมา
กูได้
เนี่ยจานโก้น่ะ
กี่พันให้
เอายาสองหนึ่งเบิดแล้วตีแล้วเนี่ย
แล้วก็
บ่เป็นฮอดท้อง
บ่เห็น
บ่ได้ซื้อซันเดอร์
มันก็มีแต่ซองเราซองเก่าไปบักแหวง
บ่มีดอกบ่มีดอก
ปืน
ขันโหล
บ่มีซองใหม่บ่มีซองหยังดอก
ครับ
นี่กระเป๋าดำมึงเตี้ย
บ่ได้ซื้อเนี่ย
เดี๋ยวแต่กระเป๋า
ใส่เนี่ย กูทาง
หลังรถเปิดกระเป๋าวุ้นลงมาแล้วเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ให้หน่อยไปละเอา
มือก็ไปตกกูหาให้โทรศัพท์ผู้ใดเนี่ยนะกล่องอันนี้
มันหลาย
เหยียบเหยียบ
บักแนมมาเหยียบเลย
เต็มตีน
เต็มกราฟอีกแล้ว
แม่งวิ่งวิ่ง
บักบ้าบ่เคยไปช่วย
ที่มันเฮ็ดไปทั่วเลยบ่พันคนไหม
อีดาวอีหยังเด้อบัก
ควันไหววะไอ้อาร์ต
โอ้ดิ
อาร์ตมึง
ผู้ใด
อีดาว
หมดไม่เท่าบ่จะไม่บ่บา
ม้วนแล้วก็สูมกันไม่ได้หาคนหนึ่งละ
เอา ผู้ใดจะดูฟันมาเอา
อันจ้ะ
ไม่ใช่คือใส่
เราพันให้
ไม่ใช่กับ
ไปเอา บอสเป็นคน
น้ำแดง
พันให้เนี่ยผู้พันเอิ้น
แอร์ละครต่อ
ต่อยพ่อ
เอ้ยอย่าสูบอีกอ่ะ
ตาย
เนี่ย
ดูดว่ายาเส้นน่ะ
อย่าสูบกะหรี่
อย่าสูบผมมาแล้วมีใครเอา
โอ้วางขลาอยู่เนี่ย
แม่อ่อนมาไม่ไอ้เป็นจังหวัดเลย
อย่าสูบกะหรี่
พ่ออย่าสูบผมตัวเนี่ย
เอาน้ำนี่ก็น้ำเปล่ากัน
ไฟแค่ผมพ่อสองอันนะโอ้ยวันเสียไปใส่เอา
เสียหมายนะมึงว่าถิ่มไปนะมึงไปสูบยาเขาอื่นก็เบิด
อย่าพูด พ่อ
บักขี้กาก
ลูกหลานไม่หลานลูกหลานไม่ไหม
ผู้เดียวของผมไปเนาะ
วางขลาอยู่นี่
โอ้ย ห้อยสูบไม่ย้อนห้อยผมซื้อสูบเนี่ยเครื่องซ้อมด้วยใส่ให้มึงเอาไปบนเดียนด้วย
นี่แกโก้
โอ้ยเอา
ไม่อย่าสูบมันก็ลืมแล้ว
เดี๋ยวนี้แก
เสียงเนาะ
รถไถ
เสียงรถไถ
เสียงไงไหม
รถไถเป็นเสียงมันเขาไม่ได้เปิดล็อกกุญแจเด้มันก็
โอ้
กูลิ้นให้บ่อ่า
โอ้
พอท่านลงเลยบอกพอแล้ว
อย่าเปลี่ยนเว้ย
อุ้ย
พอแล้วพอก็ด้วยกินก็ได้
บอกของข่อยไหม
ยังมาละของแก้วแล้วมันขึ้นหลายแท้
ไปซื้ออีกไปซื้ออีก
เออส่งคือไฟใหม่
เขาแล้วไปซื้ออีก
โอ้ให้มันเรียบร้อยก่อนกูลงไปแพ็คนึงหลังนึงมันเศร้านะ
มึงเศร้านี่คือบอกมาบางคำนี้ว่ารถขึ้น
แง้ม
ครับบางคำ
ช่วยพอแล้วจังให้กิน
งั้นผมงั้นพอไปซื้อหน่อยนะมึงเศร้านี่ซื้อมาเดียว
แต่บ่เห็นผมก็กลับบ้านเถอะละ
น้ำตีคนบ้าน
นำแมนบ่เดียวในรถมาเล้งตาย
เออมึงอยู่บ้านไหนนะ อยากขาวเขา
นั่นถูกมือเออนั่นน่ะ
เราจะเหยียบถูกปะนะ
ได้
ได้9 นาทีละ ครับ
มันเห็นมัน
เห็น
แจ้ง
แจ้งอยู่
เนี่ย ฮะไล่อีก
บ่
สอบยูทูบอีกเว้ย
นะ
พี่บอก
นี่ก็หนีออก
พี่บอก
มันแห้งดีก่อนค่อยเข้ามา
ฟังได้กับยังจับคนมัน เข้าปาก
มันจะเป็นแบบเนี้ย
แย่คนมา
เล่เล่ไป
มานี่ครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮะ บอกว่ามันนั่งมันยืนอยู่กับผมนี่แหละ แม่น
มันสิรวมมันที่ได้มา
บอกแล้วแน่บอกแล้วแน่ผมบ่ได้โทรศัพท์ไปนำ ครับ มันก็เห็นผมอยู่นี่แหละ
ว่ายังเลยพู
แมน มาเตเว้นบ่
ขึ้นมันขึ้นรอเดี๋ยวว่า
โทรบอกเราให้นำเนี่ย เป๊ปซี่ กับเป๊ปซี่สองขวดกับน้ำแข็งถุงนึง บอสมีคนกินมีคนกินเหล้าขาวอยู่เนี่ย แมน เหล้าขาวก็เอามาแต่ขวดใหญ่มือเว้นนี่แหละมาท่านเบิดอยู่ ครับครับ
ส่วนตัว โอ้ส่วนตัววะ
เกือบหลับแล้ว
ภาษาเสียเราคือประสาทเนี่ย
ลากกระไซบ้างเดี๋ยว
น้ำมันดิ โอ้เตือนหลายอยู่ว่ามาเนี่ย
อยากกันยงเขาจุดไว้อ้อมไปแล้วบ่
สางอดนะ เอาโดนเป็นคือสร้างกี้วะ
ของแท้นี่
ของแท้
เล่นพ่อขับเนี่ย
แน่นอนก็สร้างกี้เดีย
โอ้ย โอ้เนี่ยสุดยอดละ ไม่ต้องพูดไม่ต้องออกความคิดเห็นเลย ให้ลูกเคยเฮ็ด
ลูกเคย
กูก็บอกดีดขึ้นนะ
โอ้คันเฮ็ดตั้งแต่มือเว้นนี่แล้วแล้วมันบอก
เออกูบอกว่าดีดขึ้นไปหน่อยนะมันไปนั่นอยู่เนาะ มันเสียคำอาจารย์มันหลีบุญคุณคำอาจารย์มันน่ะกูบอกแล้วว่าดีดขึ้นมา
แล้ว แค่นอนลงก็ไทยมันดีเก่งเลยเด้
โอ้
ก็หาทัน
ตัวแรก
ปีกว่า ปีกว่า
เดี๋ยวนี้ก็จะหาตันกลัวแล้วมันอมจุดตม
คนเด้คนเด้
จระบีก็บ่เห็น
งูจระบีจะคือใส่ผู้จัก
คนเด้
เจ้าผู้แม่นเด้
คนเด็กกัน
คันเราบ่เป่งน้ำออกเบิดปานนี้ก็น้ำเลี้ยงนี่ดีคือจังหมู่วานนี่รู้ไหม
ปีนี้
ตามพูดเรื่องแม่นเลย
เมาหล่อจม
เกี่ยวธรรมดามัน
ว่าไปเที่ยงปีน้ำมาใส่ของเจ้าของ เพราะว่าเราปีเราแหงหมดแล้วเราว่าน่ะ
คูโบต้ามันเกี่ยว
ก็ไม้ซ่อมเนี่ยให้เนี่ย สองให้นี่ซ่อมเอง
จากการเงินมวยรถกับขอบเตี้ยเขาเตอร์มันน่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะเตี้ยเตี้ยแหละ
ตัวหัวน้ำแล้วกูจบเลยนะ แค่นี้
แม่นบ่ล่ะ มายามมื้อเช้าบ่แดงจริงขึ้นอยู่ใต้ติ
เอายางน้ำก้นน่ะเนาะ
ไอ้เพิ่น ไอ้เพิ่น ใกล้ 13 นาทีละ อีก 10 วิ
ตัวแดงไหม
นั่นน่ะ
อีก พอใส่แล้วค่อยต่อไหม
เดี๋ยว ตีบอก เดี๋ยว ไปก่อน ไปก่อน
เดี๋ยว
เอา เดี๋ยว ปล่อย ปล่อย ปล่อยดิ มันจะเข้าแล้วเด้ จะ โอ้ เอา เดี๋ยว เอา ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน
เออ เอาขึ้นมา เอา
ไง
ขึ้นแล้วมาดิ บ่แม่นดันเขาได้ดึงมาจ้ะ เข้ามาเดี๋ยว
ดึงมาหน้าสิ ก็บ่เตรียมงานดัน
เดี๋ยว ถอยไปก่อน ถอยไปก่อน เราถอยก่อน เออ
ดึง ดึง หลุดละ
เอา บ่ยัง บ่ยัง เอา
มา เปิดแล้ว
เอาไป เอาเขาแล้วไป
บ่ได้เกี่ยว
เอา บ่แม่น พอไส เฮาต้องเอาข้างเทิงเข้าครึ่งหนึ่ง แล้วทีนี้เฮาค่อยงัดข้างตรงเทิงได้บ่
เอาสิ เอาสิ ไฟสมัย ไฟสมัย เจ้าขึ้นรถไถไป
โอ้ จะดึงดอก
รถไถไปยัง
มึงขึ้นมาดีดู มันยังน้อยเดียวเนาะพ่อ
เอาเรื่องมางัด
รถไถดึงมันจะแก้ไป
ต้องดึงละ
นี่มันงัดด้วย
เอาเสียมมา
เสียมมันหายอดลูกของเราดู
น้อยเดียวเนี่ย น้อยเดียวพอเลย เจ้าดิ เพชรมึงก็ทำ
มันก็ยัง
มันเหนียวกว่า
เอามา มันเข้ามาแล้ว โอ้ย นั่นมันเข้าไปนั่น เอา ดึงมา หมุนมาได้บ่ปะเนี่ย หมุนมา
ตอนนี้แท็กเข้าแล้วครับ ระวังมือเด้อ โอ๊ตเด้อ เข้าแล้ว นี่ก็
ตัวนั้นมันยืดได้อะ น็อตยืดได้อะ จะจับไปได้
บ่ เอาอันนั้นคือเอาอันจับไปเถอะ
แก้ปัญหากัน เอาให้
แล้วก็ไปแก้ทั้งชั่วโมง
ลงกัดเนี่ยตัดง่ายยากอีก
เอาอันนั้นไม่เอา
ต่อ ต่อ
เป็นยังไงครับมื้อนี้ เอาแท็กเข้า
มื้อนี้ก็มีการเมครับ เม
เห็นเนาะ
แท็กอะ
โอ้ย
ล้อหลุด
อย่าหาเฮ็ดแบบนี้
มันหัวหน้าเขาเฮ็ดบ่ดีครับ หัวหน้าเขาครับ เหี้ยเนี่ย
เนาะ
มันบืนอย่างเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย
ครับ
แดงมีมดแดง
นี่ก็
มดแดงมีมดแดง
เข้าได้แล้ว สุก มานหลาย
นี่มดแดง
ไปเดียวดินไปปั้นเตาถ่านนี่มาเอาบัดนี้
ขี้ดินนะ โอ้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามนำ นี่เก่งคักเนี่ย ช่างโอ๊ตครับ คูโบต้าเนี่ย อันนี้พี่ชายเพิ่น น้องโมเมนต์ อันนี้พี่ <laughs> หลงคน ช่างอาร์ต อันนี้ก็คนขับครับ เซียนวุฒิ
รถติดลมติดหยังมีปัญหาเอิ้นช่างวุฒิ
<laughs> ช่างวุฒิ
เอาอีกแล้ว งานหนักอีกแล้ว
อันนี้แดงก็เอา
ดินแห้งมาเอา ตมอย่างเดียว ครับ นี่ก็เถ้าแก่ไม้ครับ เถ้าแก่ครับ สู้ๆ นี่เถ้าแก่ครับ
ไม่รู้ชีวิตติดแปด จากทีมงานที่กระตึกแปดนะ
พอไม้ถอยเองเด้อ นี่
เดินหน้า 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 เบาๆ เด้อ เบาๆ เด้อ
เดินเบา เดินเบา
ฮะ
ไอ้วุฒิแขนเจ้าเด้อ
อีก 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ค้ำขอน
เบิ่งขอน
เบิ่งขอน
ขอนนั่นว่าขอนน่ะ ขอนแล้วเนี่ยน่ะ มันคาขอนเลย
ที่ตัวเมียเข้าไป
ดีด ดีด ดีดโต
ฮะ
ดีดเครื่อง
ดีดโตด้วยไม่พอไหม ดีดโตด้วย เพราะว่า
ดีดโตขึ้นเลย
ดีดโตขึ้นด้วย
โอ้ อะไรวะ
พอ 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 เดินหน้า เดินหน้า
ระวังขอนเด้อ ขอนบ่เปียงเนาะ อยู่ทาง
อีก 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 พอ
โอ้โห สวยหลาย งามหลาย งามหลาย ดับเครื่องบ่ลูกพี่
ดับเลย
ดับเครื่อง ดับเครื่อง
คันมีสี่พอหาเที่ยวออกใกล้แล้วครับ
เอา อันนี้มี เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเฝ้า มีช่างโอ๊ตเด้อ
มีช่างโอ๊ต
คูขนานะ คูขนาเด้อ
โอนอย่างเดียว
คูขนาเด้อ รถน้อยมันบ่คือรถใหญ่
ช่างโอ๊ตนี่เขารับแต่งานบุบตมครับ สอนช่างโอ๊ต
ช่างโอ๊ตครับ
ช่างไม่รุ่น
<laughs>
งานนั้นบ่มักจังซี่ครับ มักเปียกตม ช่างโอ๊ตช่างอาร์ตครับ พี่กับน้อง
บอกเขาเราเขาบอกเนาะ
<laughs> ก็เป็นบรรยากาศดีๆครับผม ก็ขึ้นได้สวงว่าสวง โอ้ย มีกี่มือ
มีทีมงานช่างอด
เรียบร้อย
ท่านไปลงโถเกินหนีแล้ว
จ้างขี่ก็บ่ได้ขึ้นดอกว่าดิ
ทีมงานหลาย ทีมงานหลาย
คันนี้ซะ คันนี้ซะนี่เด้ คันนี้ซะเถ้าแก่ซ้ายเด้
มึงไม่เปลี่ยนเบิ่ง
ขึ้นผู้เดียวครับ
เนาะ เอา
นี่
เป็นบรรยากาศ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้ เป็นบรรยากาศดีๆครับผม โอ้
พ่อเฒ่า
โอ้
แม่นมีหลายเหี่ยวเหี่ยว
เอา โอ้ย สองวาแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เด้ มึงสภาพดู พูดล่ะ อันนี้ซื้อหยังเนี่ย เซียนหยังเนี่ย เซียนเบียร์ อันนี้ก็เซียนอาร์ต ช่างอาร์ต
นายช่างทุกคนครับ
นายช่าง ช่างโก้ อันนี้โชเฟอร์ครับผม ช่างวุฒิ เบิ่งหัวแล้วครับผม
บ่เปลี่ยนเลย
เบิ่งไฟหม้อแบตด้วย
เบิ่งบ่ได้ เบิ่งบ่ได้
เอา นี่ของแท้ครับ เฮ้ย
หวานหวาน นางไหน
เฮ็ดเปิ้น ลงไปไม่ได้ช่างนั่น มันคนเฮ็ดเป็น ไว้ลงไปนะเสือ
เฮ้ย เถ้าแก่นี่ เถ้าแก่ อิหยัง โหลดดัก
ไฟอยู่น้ำไผ
ไฟไปแล้ว ไฟไปนี่แล้ว
ไฟหยัง ไฟหยัง
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับ
ผู้ใดจับผมบอกว่าอย่าจับ
การนี่ก็
มองหลอดไฟมาไปจับ
22 อันเซียนอยู่นี่ <laughs> เออ ไป บ๊ายบายครับผม
ครับผม
ประสบการณ์ก็ต้องมีอยู่แล้วแม่นบ่
แม่น
แม่น
การเรียนรู้ การเรียนรู้
งานแห่งเพิ่นมารับครับ มารับแต่งาน
เอา นี่
เป็นการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้
แม่น แก่การเรียนรู้ครับผม
โอเคเนาะ
โอเคนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม